ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ จากช่องจำนองพาม่วนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางนะครับเนาะของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ของเซียนลำปาวนะครับเนาะเซียนลำปาวมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่าเซียนลำปาวจะเอาตัวไหนมาฝากนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยนะครับว่า เซียนจะเอาตัวไหนมาฝากไปดูกันเลยครับผมไปไปกันอ่าเราก็มาติดตามกันเลยนะครับว่า วันนี้นะครับเซียนลำปาวนะครับเนาะจะให้งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวไหนนะครับเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับเนาะ คำเตือนนะครับคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง นะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางเด้อนะครับ เอฟ ซี ฮะเราก็มาดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเซียนลำปาวนะครับเนาะเซียนลำปาว ก็ ให้เลขวิ่งอยู่ที่สี่กับหกนะครับเนาะหนึ่งตุลานี้ให้วิ่งสี่กับหกนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูว่าหนุ่มลำปาวนะครับเซียนลำปาวจะจับคู่ให้ตัวไหนนะครับเนาะ นะครับมีอยู่ สิบสองคู่นะครับเนาะ อ่ะเรามาดูกันเลยคู่แรก สี่สาม เก้าสี่ สี่หก สี่แปด สี่เจ็ด สี่ศูนย์นะครับเนาะ ก็กลับด้วยเด้อ เอฟ ซี กลับน้ำแน่นะครับเนาะ นะเพื่อไม่ พลาดนะครับเนาะกลับน้ำแน่ แล้วก็หนึ่งหก หกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้า หกห้านะครับเนาะสำหรับ นะผลงาน เลขของเซียนลำปาวนะครับเนาะ ก็จัดไปนะครับเนาะ นี่ครับเนาะสำหรับเซียนลำปาวนะครับเนาะ สิบสองคู่นะครับแล้วก็สามตัวนะครับเนาะ นะครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับก็มี สี่ สาม เก้า สี่ สี่ หก สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก หก สาม หก สี่ หก แปด หก เก้า หก ห้า นะครับแล้วก็แปด หนึ่ง หกแล้วก็สี่ หก ห้าแล้วก็ศูนย์ สี่ แปดนะครับ นะสำหรับเซียนลำปาวนะครับงวดนี้นะครับเนาะ นะก็วงกลมนะครับเซียนลำปาววงกลมไปที่ สี่ สาม สี่ แปดนะครับ หนึ่ง หก หก สี่ นะครับ ก็หก ห้า นี่ครับเนาะ นะครับเซียนลำปาวก็ ตัวชอบนะครับเนาะ สี่ สาม เก้า สี่ สี่ หก สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก หก สาม หก สี่ หก แปด หก เก้า หก ห้านะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะครับนะเซียนลำปาวนะครับงวดที่แล้วก็ให้เข้าอยู่นะครับเซียนลำปาวนะครับเนาะ เข้าตัวใดเนาะ เข้าอยู่นะครับ นะสำหรับเซียนลำปาว นะ งวดที่แล้วก็ผ่านมาอยู่นะครับเนาะงวดแรกก็ผ่าน นะงวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับของเซียนเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนาะ งวดที่แล้วเข้าตัวไหนเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ นี่ครับนะเซียนลำปางงวดที่แล้วนะครับ เอฟ ซี รัฐบาลไทยวันที่สิบหกแม่นบ่นี่ นี่นะครับนี่เข้าตัวนี้นี่ ร่างอย่างเดียวซ่าน ออกบนนะครับออกบนนะ นะให้ร่างออกบนนะครับสำหรับเซียนลำปาวนะครับเนาะ เข้าไปที่หกสองเด้อนะครับเนาะเข้าหกสองแบบ อ่าตรงๆนะครับเนาะแต่ว่า ให้ล่างนะครับเนาะเซียนให้ล่างแต่ว่าออกบนแต่ว่าให้ เอฟ ซี นะครับบนล่างด้วยเลยนะครับเนาะ นะครับให้ เอฟ ซี เอาไปบนล่างด้วยเลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเอาแต่บน ไม่ใช่เอาแต่ล่างคือยังเซียนบ่แม่นเด้อนะครับเนาะนี่ครับงวดที่แล้วเซียนก็ให้หกสองนะครับเข้าไปนะครับเนาะมาดูงวดนี้นะครับ หกห้าจะเข้าคือยังหกสองบอเนี่ยครับอยู่มองมองเดียวกันนี่นะครับเนาะนี่นะนี่ครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับวันที่หนึ่งตุลาคม นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับว่า จะเข้าหรือหลุดนะครับเนาะอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะไม่มีใครรู้ได้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะออกตัวไหนเด้อ เอฟ ซี นะครับก็มี สี่สาม นะครับวงกลมให้ สี่สาม สี่แปด หนึ่งหก หกสี่ แล้วก็ หกห้า นะครับเนาะตัวที่เซียนชอบนะครับนี่นะครับเนาะ แล้วก็ มี เก้าสี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ หกสาม หกแปด หกเก้า นี่ไม่ได้วงกลมก็ อ่าอย่าพลาดนะครับเนาะก็ซื้อให้เบิดเลยนะครับเซียนก็ให้มาก็ถือว่า ไม่มีผู้ใดรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเซียนลำปาวนะครับเนาะหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อนะครับวิ่งสี่กับหกนะครับเนาะ ก็วิ่งสี่กับหกนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับถ้ามีเลขตัวชอบของ เอฟ ซี นะครับเนาะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนนะครับเนาะก็เอาไปตัดซื้อ จับเอาเลขวิ่งนี่ไปซื้อเลยนะครับเนาะนะหกจะมาอีกไหมนะครับหกนี่จะมาอีกไหมนะครับ เอฟ ซี นะระหว่างหกกับสี่ตัวไหนจะมานะครับเนาะ ตัวไหนจะมาก็พิจารณากันนะครับเนาะขอให้พิจารณาทวงท่วนที นะครับว่าสูตรมีเข้าไม่หลุดนะครับเนาะงวดที่แล้ว ก็ให้เข้าไปที่หกสองนะครับเนาะแต่ว่าเซียนลำปาวให้ล่างนะครับเนาะมันออกข้างบนนะครับหกสองนะครับ ก็ถือว่า ผิดก็ว่าผิดนะครับเนาะแต่ว่ามันเข้าบนนะครับเนาะเราให้ล่างมันเข้าบนก็ ถ้าทุกคนนะครับ เอ ซี นะครับซื้อบนซื้อล่างก็จะถืออยู่นะครับเนาะนะครับถ้าซื้อแต่ล่างไม่ไม่ได้ซื้อบนก็ก็บ่ถือนะครับเนาะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมนะครับเนาะ ก็ขอให้ซื้อบนล่างไปเลยนะครับบนล่างนะครับเนาะนะครับบนล่างแล้วก็จะกลับเป็นไปได้ก็กลับด้วยนะครับเนาะเป็นไปได้ก็กลับด้วยเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะเพื่อไม่ได้พลาดนะครับเนาะเพื่อไม่ได้พลาด นะเดี๋ยวเราไม่ได้กลับมันตับแตกนะครับมันจะออกตัวกลับอีกนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับเนาะต่อๆไปนะครับเนาะอ่าอันไหนมีแนวทางดีๆก็จะเอามาฝากนะครับเนาะสำหรับเซียนท่านใดนะครับมีแนวทางดีๆนะครับเนาะที่อยากลงช่องก็ติดต่อมาได้เลยนะครับช่องจำนองพาม่วนนะครับนอนนี่ครับศูนย์ หก สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หก หก เก้านะครับเนาะรับรองว่า จะ เอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยกันทุกคนเด้อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้สวัสดีครับผม